ลูกหมาแม่หมาหยอกกันจ้า เอ้ามันยังเหรอ หืม ฮิปโปกับมะบวบ ฮิปโปกับแม่มะบวบหยอกกัน เหลือกันอยู่แค่สามตัวฮะ เหลือกันอยู่แค่เนี้ย หยอกกันไปไม่ยังละโป คือถ่ายยากแท้โป <laughs> ฮะ มันเป็นอหย่างลีลาบ่ลีลาหมารอ ลีลาหมารอสิซ้ำหนึ่งติจ้าหืม สิขั้นมัดขั้นอหย่างมันก็ต้องมีลีลาเด้อค่ะเด้อ บ่แม่นสิเกาท่าได้ก็ได้ได้ แจ๊ะหากินหยังละแจ๊ะแจ๊ะจ้า ยายแจ๊ะ แจ๊ะกินอะไรลูกหืม แล้วแม่กับลูกหยอกกันม่วนพู้นแหล้วหืม ลูกก็ยิงแขวใส่แม่แม่ก็ยิงแขวใส่ลูก น่ารักอยู่ดอกน่ารักอยู่ดอก คุณ คุณแม่กับคุณลูกตัวจะยาวเท่ากันแล้วฮิปโปกับมะบวบ แม่กับม่วนก็ลูกผู้เดียวว่าเรื่องเล่น ยิงแขวค่อยย้อยใส่ลูกพู้นแหล้ว สลับกัน ผู้หนึ่งนอนผู้หนึ่งลุกผู้หนึ่งลุกผู้หนึ่งนอนอ้อย ม่วนแฮงหยอกกัน มีความสุขแจ๊ะไปหยอกน้ำเพิ่นทำไมแจ๊ะ มานอนเฮ็ดซีวีหยังอยู่แต่ใต้เก้าอี้พี่เนี่ย <laughs> ยายแจ้ ยายแจ้จ้า ไหน อือหือ แจ๊ะอยู่โน่นนะคะแจ๊ะมาเล่นกับแม่เร็วแจ๊ะเร็ว มาเบิ้งหน่อยมาเล่นกับแม่บวบหน่อยเร็วหืม แจ๊ะ ไปลักลี่ยังอยู่ใต้เก้าอี้อยู่นะแจ๊ะแจ๊ะ แจ๊ะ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 อืม แต่ว่าแม่บวบกับฮิปโปนี่จะหยอกกันดีนะคะ หืม แจ๊ะเอ้าคือวิ่งผ่านไปเร็วเถอะละแจ๊ะหืมแจ๊ะมาแล้วแจ๊ะมาแล้วอืมจัดการแจ๊ะบอก รอตอดอย่างเดียวแจ๊ะบอกหืม แจ๊ะเล่นแจ๊ะเล่นแจ๊ะเล่นหืมหืม ฮิปโปบอกฉันสูบบ่ได้ฉันใส่เสียงรัดไว้ก่อนแล้ว แล้วเสียงนะไปแล้วแล่นไปพุ่นแล้ว เห็นไหม เบิ่งเด้อเพิ่นมาเฮ็ดหยังเด้อ เพิ่นมาเฮ็ดหยังเด้อ พุ่นแล้วฮิปโป เพิ่นมีกระติก กระติกน้ำเย็นส่วนตัวเพิ่นเด้ เพิ่นเอาไว้ลงลอยแล้วกินน้ำกินในแล้วเพิ่นเป็นหมาขี้ร้อนได้น้องฮิปโป ต้องได้มีน้ำให้เพิ่นกินเย็นๆ หืม แจะกินไหมนี่เบิ่งเบิ่งแม่เอียงให้เอานี่เอากินเด้อ แจะเอานี่เอากินกินกิน พุ่นแล้วม่วนแล้วลงลอยในกระติกพุ่นแล้วฮิปโป คักซ้ำหนึ่งแล้วหืม ถ้าเป็นหมาขี้ร้อน เดี๋ยวเอากระติกใส่น้ำแข็งมาให้เพิ่นเล่นพุ่นแล้ว หืม ทำไมเจ๊ก็กินน้ำเย็นแม่มันฮ้อนนะแม่เนาะ เฮ้ย มันฮ้อนมันหน หน้าฮ้อน ฮิปโป เปเลเปปัดคือรอเถอะวะเอ้าหงายท้องให้เอ้ยรอหนอเขารอหนอเขาเพิ่นบ่นอยู่อยู่ไปลงน้ำมาเปียกเบิดเลย เพิ่นแฮ่งมังเล่นน้ำได้บ่าวฮิปโปเพิ่นขี้ฮ้อน หึเล่นน้ำมาแล้วก็คุณแม่ก็สิซอยเลียเช็ดทำความสะอาดให้โอ้ยผู้บ่าวโอ้ยผู้บ่าวจะเป็นจังไดดอกผู้บ่าว หาเล่นไปแล้วเนี่ยมันสกปรกนะผู้บ่าวเอ้ยผู้บ่าวโป ผู้บ่าวเจอโปกับหญิงแจะ หญิงแจะยายแจะหืมว่าไงยายแจะ หืม ยายแจะปากแหลมหืม อายุยังไม่เท่าไหร่เป็นยายแล้วเหรอแม่หืม ฮะทำไมเรียกหนูยายแจะ น่าหนูนะ หนูเป็นตัวเล็กๆสมแจะตัวเล็กๆน้อยๆหยอกกันกับฮิปโป หืม หยอกกันใช้เสียงอย่างเดียวสองตัว เอาโป โปอย่าทำแจ้ หืมกัดชิ้นตอนน้อยแจ้ หืมเห็นว่าแจะปากข้างล่างสั้น กัดไม่ถนัด กัดเพื่อนก็พอมันคันๆนี่แหละแม่ <laughs> ขนาดกัดคนยังไม่เจ็บค่ะสมะแจะ กัดเป็นคันๆนี่แหละ คันแขว ทั้งไตกับทั้งเครื่องมันบ่เสมอกันเนาะมันละกัดกันบ่ค่อยเจ็บแม่ <laughs> หมูกับนุทางแกล้งแต่แจ๊ หืมเหลือสองตัวแล้ว เหลือ ฮิปโปกับสมะแจ อุลาอุตังไปแล้ว อยู่สองตัวก็เฟี้ยวได้ใช่ไหมลูกหืม ไม่ยังกันล่ะไม่ยังกันล่ะไม่ยังกันล่ะ หืมเป็นจังไดล่ะถือแจ๊ะจัดนักบ่ฮิปโปหืมห้องงุดงุดโลด คุณแม่เป็นจังไดเบิ่งเอาลูกใช่ไหมหืม นอนเฮ็ดเล่นแทนอยู่แท้คุณแม่ก็ได้เว้ย นอนอ้อยแล้วยังให้ลูกมาหยอกโอ้ยอยากหยอกอยากเล่นคุณแม่ก็ได้ผลม่วน ม่วนเต็กก็ยังเด้อคุณแม่น่ะหืม ว่าเรื่องหยอกเรื่องเล่นนี่คุณแม่เอาแจ๊ะไปจังไดไปตะกินได้บ่นมหัน นมคุณแม่บวบน่ะยังมีน้ำอยู่บ่เหี่ยวแมวแต้วมาแล้ว บ่มีดอกน้ำนั่นหืม น้ำนมน่ะบ่มีแล้วเบิดแล้ว เด็กน้อยก็หย่านม ไปเองโดยปริยาย น้ำนมแม่ก็หมดไปเองโดยปริยาย แม่บวบรีแพรแล้วค่ะ รอรอผลิตหลานโชคใหม่ให้แม่หนิงนะลูกนะหืม แม่หนิงอยากอุ้มหลานอีกแล้วนะหลานคกใหม่นะลูกผลิตหมอผลิตหมอเร็วๆหืม ความสุขของหมาหมา หมาหน่อยหมาใหญ่หยอกกันเอ้ยบวบเอ้ย หืมแจ๊ะ แจ๊ะแจ๊ะลันแจ๊ะยายแจ๊ะเดี๋ยวหยอกผู้เดียวเลยยายแจ๊ะแจ๊ะลันแจ๊ะเฮ็ดหยังอะนะหวนม่วนม่วนอยู่ผู้เดียวไอ้ม่วนอยู่แต่เก้าอี้พุ่นมันมืดมันครึ้มหญิงแจ๊ะพุ่นแล้วดากหืปากสั้นๆ ปากเยินๆนะลูกคุณหูดังหาแหลมออกมานับมือ <laughs> แหงยู่แหงแหลม ปากทั้งเทิงนั่นทั้งไทยทั้งใต้ผัดสั่นแหงยู่แหงสั่นไปเต็กมันเป็นยังไงลูกหืมแล้วหยอกง่ายมักมี ความสุขเล็กๆน้อยๆของหมา ไม่มีอะไรมาก แค่มีในมักมี ก็ม่วนไปเองได้มันยังละแม่บวบ มาบังเล่นบังอหย่างหมู่เพิ่นอยู่กันสามแม่ลูกเพิ่นหยอกกันสามแม่ลูกเพิ่นหืมแต่ว่าฮิปโปกับแม่บัวนี่มักหยอกกันดีขนาดนี้หยอกกันดีขนาดสองตัวซุมเพิ่นถือกันหืมเป็นจั่งใดละลูกหล่อนะภูมิใจบ่ฮะเป็นหน้าเป็นตาขนาดแล้วแม่จ๋าลูกหล่อเนาะผู้ใดก็ว่าเอ้ยมาเบิ่งหน้าแม่เพิ่นเอ้าแม่มันคือจั่งซั้นลูกเพิ่นหล่อได้ไผวะเว้ยเพิ่นเหลียว ลูกก็ว่าพ่อสมพลก็ว่าหล่อได้พ่อซะแล้วเนาะแล้วเขาคงพ่ออืมไงได้เพิ่นหยอกกัน แม่กับลูกอืมแม่กับลูกหยอกกันฮะอืมอืมหญิงแยะก็เล่นในหมักหมี่อยู่ผู้เดียวพุ่นใหญ่มัดให้ลูกพร้อมอืมเพิ่นแล้วแล้วเว้าเรื่องหยอกนี่แม่แฮ่งอารมณ์ขึ้นกว่าลูก แจ๊ะบอกอะไรฮะให้แจ๊ะช่วยไหมแล้วหญิงแจ๊ะอืม <coughs> อ่ะยังไงลูก ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องมนหนิง channel ด้วยนะคะ แล้วมนหนิงจะคอยเอาความน่ารักของแม่กับลูกมาให้ชมอีกนะคะ ฝากด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะอืมแล้วหยอกกัน แม่กับลูกถือกันขนาด หยอกกันพุ่นแล้ว แม่กับลูกใหญ่โตใหญ่ทอกันมาแล้วฮะอืมบ่นฮ่าฮ่าใส่ลูกนะเฮ้ยตานายเนาะคุณแม่เนาะพู้นแหล้วแต่กับพ่อสมพลนี่ไม่ค่อยได้หยอกกันเท่าไหร่นะคะ เหมือนพ่อเพิ่นจะไว้มาดเด็กจักหน่อยบ่หยอกลูกคือแม่ แม่มักหยอกลูกหยอกเต้าหึพ่อพัดลูกเข้าใกล้ก็บ่ได้เข้าใกล้เพิ่นว่าเพิ่นว่าเข้าใกล้เพิ่นฮือฮ่าฮือฮ่าผู้พ่อหึผู้แม่เพิ่นมักหยอกก็จั่งว่าแหละเนาะคือคนแหละแม่กับลูกก็ผูกพันกันหลายกว่า ผู้พ่อก็ลูกก็แพงคือกันนั่นล่ะ แต่ว่าพ่อบ่ค่อยหยอกแม่นหยังแจ๊ะแจ๊ะท่าเสียบบ่แจ๊ะ หืม หืมยังล่ะบัดนี้ ฮิปโปถึกลุ่มแล้วเอาแล้ว แม่บวบกับสมแจะรวมพลังกันแล้วไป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 แล้วอะไรแจ๊ะ แจ๊ะเล่นแจ๊ะ มาแล้ว เห็นแล้วมันคือเรียนไว้เดี๋ยวละกล้องจับน้ำบ่ทันเลยแม่ซุ้มตู่แม่ นอน